สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาดูผล ผลของที่เราทำไว้เมื่อวานที่ช่อง ช่องหนึ่งตัน สองสามสี่ห้าหกไม่ตัน ตอนนี้ก็คือ ชาร์จไปทั้งวันแล้ว เราก็จะมาดูกันว่า ค่าของมันจะออกมายังไง ตอนนี้ก็คือ มันไม่ตันแล้ว ช่องหนึ่งก็ไม่ตันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาวัดค่าดู แต่ว่าช่องหนึ่ง ช่องหนึ่งก็เดือดทุกเดือดช่อง จากที่ช่องที่หนึ่งมันตัน ตอนนี้มันก็ไม่ตัน ตอนนี้เราก็จะมา มาเช็คดูว่า ผล เขาเรียกว่าเราจัดการเคี่ยวไปหนึ่งคืนแล้ว ผลจะออกมายังไง ว่ามันจะใช้ได้จริงไหม จากที่ลูก ที่ค่าทุกอย่างดีแต่มันตัน รถเลยสตาร์ทไม่ติด สรุปแล้ว โอ้โห โอเคครับ สิบสามจุดหก ความต้านทานลงไปที่ หกจุดสอง หกจุดสอง อ่ะดูซิ ห้าร้อยหกสิบสี่ โอเค บ่งบอกว่าลูกนี้ที่เราชาร์จมาทั้งคืน ค่าสวย อ่า ห้าร้อยกว่า ความต้านทานลงไปที่หก อ่า ถือว่าผ่าน สรุปแล้วก็ เรียกว่าก็ทิ้งไปอีกวันหนึ่งแล้วเราก็จะมาวัดค่าที่แท้จริงมัน เพราะว่าเราเพิ่งถอดปลั๊ก แบตเตอรี่ไม่ร้อน อ่า ไม่บวม โอเค ถือว่าผ่าน โอเค หลังจากนี้เราก็ไปทำลูกต่อไปอ่าคลิปนี้ก็ต้องจบแค่นี้กันนะครับ เพราะว่าเราอ่าผมพามาดูผลว่าจากช่องหนึ่งที่มันตัน เราสามารถอัดไฟให้มันไม่ตัน แล้วก็เคี่ยวไป หนึ่งวัน ยังไม่ถึงหนึ่งวัน แต่ผลปรากฏว่ามันก็เดือดปกติ แล้วค่า ซี ซี เอ อะไรก็ได้อะไรก็ได้ผ่านหมด แสดงว่าสิ่งที่ เราทำมามันใช้ได้ผล เพราะว่าปกติยิงเซลล์แล้วมัน ถ้ามันตันแล้วมันจะกลับมาตัน ถ้า ถ้าชาร์จไฟรวม แต่ถ้าเป็นแบบนี้อัดให้มัน รวมกันไปทีเดียวเลย ถ้ามันเดือดก็คือเราก็ทำต่อ ถ้ามันไม่เดือดเราก็ไม่ต้องทำต่อ อาการของที่มัน ไม่เดือดก็คือง่ายๆเลย เราอัดไฟสูงอ่ะ ถ้ามันมีกลิ่นเหม็นแล้วแสดงว่าแบตมันเสียแล้ว เราก็ไม่ต้องทำต่อแล้ว โอเค คลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะครับ ครับ สวัสดีครับ